สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเด้อสวัสดีพี่น้องสุขูสุคนครับมื้อนี้ยามแลง เฮาสิพาพี่น้องไปขายผักผักผักพี่น้องผัก หลังจากเฮาเล่นกีฬามาแล้วพี่น้อง แพ้หกหนึ่งครับ <laughs> ตูดไปลูกสวัสดีครับอ่าสวัสดีครับ นี่ครับลูกชายคนใหญ่ จบปหกเข้ามหนึ่งแมนมื้อนี้ไปสอบบ่ได้เตะครับมื้อนี้
วันนี้ไปสอบก็ได้ลงบ่
มืออื่นได้เตะครับมืออื่น
มือกันกับสีไทยเบิ่งทั้งผู้ผู้หญิงและผู้ชายเนาะค่ะพี่
แมน
ไป
เอา
ขายผักน้ำกันค่ะบัดนี้
ไป
บอฉันจะเอาเครื่องเสียงไปเชียร์น้ำนี่ โอเคไหม
<laughs>
โอเคไหม
โอเค มื้อนี้ซาเล้งมื้อนี้ซาเล้งย่างหัว <laughs> รถปิกอัพมามื้อนี้
สามสิบสามห้า ยี่ห้าแล้วก็สิบบาท อันนี้สิบบาทนะ
ผักยำผักยำแรง
สามสิบสามห้า
เต็มนู้นก็ของ
อันข้างล่างนี่ยี่ห้าแล้วก็อันนี้สิบบาท
คณะ
มีผักชีแล้วก็มีคะน้าแล้วก็มีกระหล่ำดอก
เก็บเก็บมาหน่อยๆ
อย่างนั้น
<laughs> พอได้ขายก่อน
กระหล่ำดอกค่ะชุดนี้ค่ะ อืมนี่กระหล่ำดอกอันนี้ทางนี้ยี่ห้านะ ว่าแต่มันจะไม่เป็นดีอยู่มันดอกให้
อาจารย์มันข้าหู อาจารย์มาข้าหู
มันเดี๋ยว
อย่างใหญ่ ฉันคิดถูกแล้ว
งง ว่าสี่สิบบาทเออถูกต้องว่าซั่น
ที่มีอยู่ถึงว่าห้องผมใจเย็นเลย
ผักชีสิบบาท โอเค
เอาหมายแรกกับหมานอยู่ครับพี่น้อง
อืม
มาขายเสียเพิ่นครับนี่
เหลือแม่มิวสิค่ะ
<laughs> เหนือเมฆมิวสิกครับ เฮ้ยกินอย่างนี่ ฮะข้าวโพด โอ้ยห่อนบ่ห่อนบ่มื้อนี้ ฮะมามา
สามสิบค่ะสามสิบยี่ห้า
ของดีมีน้อยมื้อนี้
สามห้า
<laughs>
เค้กมากมากเลย
ว่าแต่สิบ่ดอก
ไอ้คือสิบดอกให้
ทำไม ทำไมไปบีบมันยังไงยังให้มันดอกอยู่เนี่ย
แต่ก็ขายโลเท่าเดิมนะถ้าตลาดนัดโลหกสิบนะคะอัน
ไม่รู้
แต่จะมันแดด
นี้โลสามสิบนะ
เออ
จังมัน
คะ
กะหล่ำก็มี ผักซี่ขนาเอามาอย่างละน้อย
ค่ะคะน้าสิบบาท
เพราะว่ามันฝ่าวนะมื้อเช้านี่
อันนี้จ้า
ค่ะเอาอะไรคะกะหล่ำดอกสอง
สองจ้าอันนี้กับอันนี้ กะหลำดอกขายจังได
เก้าบาทกับแปด
ถุงละสามสิบ
สามสิบกับยี่สิบห้ากะหล่ำดอกไม่ยี่สิบห้านะ
แม่น
อันหัวกะหลำปีเขายังทอองอีก
ค่ะ จ้า
ทอองอีหลี
นี่ยังบอสตัดหัวหน่อยมาได้นี่
มันน้อยแล้วนะ
เว้ยหน่อยได้หน่อยนะ
แม่นยันบ่หารซื้อ
ไอ้กะหล่ำไม่มันน้อยแล้วแต่มันบ่น้อย
ใช้กะหลำดอก นี่
นี่ค่ะอันนี้ยี่สิบห้าอันนี้สามสิบ
นี่ นี่อันนี้จ้ะ
เลือกหัวหน่อยมาขายก่อน
สามสิบไว้คุณแม่นี่คุณแม่มาแล้ว
ยันบ่หารซื้อ
มาอีกห้าบาท
เพราะว่า สั่งกิโลเนาะ
ฮะ
สามสิ ฮะฮะ แต่มึงได้ขายเขาวะ
ให้แมวหมองได้เนี่ยเนี่ย
เออ
มีอันนึงมีอันนึง ฉันเอา
แหมจะได้
ก็มันมาซื้อน้ำแม่นี่แหละบ่มี
แม่บอก
เป็นว่าแน่นแห้งครับพี่น้อง กะลำ
มันแบ่งไอ้ไอ้ใบนี่นี่ไปมองได้เขาก็จะบ่เอาแบ่ง
บ่มีไก่ใจให้แล้วก่อนจังยายไล่
แบ่งป้อมตี
เดี๋ยวกะละมังนี่ห้าบาทแม่นบ่
หกสิบเด้อ แมนถูกต้องหกสิบเด้อจ่ายเฮาแน่
หนึ่งสองสามสี่ห้า เดี๋ยวบอกผู้นั้นมากินผักตีแต่ว่าเป็นตุน
โอเค
<laughs> ขนาดกำลังอ่อนเลยครับ
ตะกร้าใหญ่นี่ก็ตะกร้าเล็กโอ้แสดงว่ายายเดียงว่ายายนั่งตรงนี้อยู่นะ
อากะลำมานำ แปลกอากะล จังเลยเอาบอกคะ
เลือกออกไปเขาก่อนก็ได้ก็เลือก
เหลือกบ่
บ่รู้ว่าไหนก่อน
เออให้เราออกให้ก่อนนี่ล่ะ
เออ มันมีหัวกลมหัวแบน
บ่
เลือกเอาเองดู
เขาเฮ็ดตะกร้าหน่อยอยู่สองถุงหรอก
ก็กลมแบ่งก็ไปขอซื้อยันเหลือกห่วมเถอะ
หนักๆทั้งนั้น
พ่อวันนี้ เอาหมองใดแน่ๆเดี๋ยวถามก่อนพ่อบ่บ่กะลำดอมาจากหมองใด
ไอ้
นี่เอากระสานนี่คือกระสานนี่
บอดโอ๊ะ
มาขายมือแรกครับนี่มาขายมือแรกขายดีครับขายดี
กะลำดอก
<laughs>
เอามาให้แล้วคะ ไม่ยัง
เผา
เราสิแจ้งเรามีเมนู
แกงส้ม
เมื่อ
มันบอกว่าเอาไว้ เอาตัวนี้กะลำหัวใหญ่สุดเอาไปบ่เอา
บ่บ่บอก
เอาเสียกะลำดอก เขาหมดแล้ว มันหมดแล้ว
คันบ่เบิดจังค่อยมา
เอา แบ่งกันกินก่อนครับมื้อนี้
เออ
เดี๋ยวงวดหน้าสิตัดมาใหม่หลาย
เอาไปเลย
<laughs>
สาม
สบาย
สามสี่
แม่จ่าย แม่จ่ายให้ผู้ใด
ต้องจิหายายไล่
เออ
หกสิบ
ปลูกรุ่นสอง มาแต่สิบ่ฮอบ่อันนี้ไหมขอบคุณครับ อ่ารับตังค์ครับพี่น้อง เพิ่นว่าปลูกรุ่นใดเพิ่นว่าเป็นจังได
บองสุดยอดเลย
<laughs> แน่นบ่
มันมีแมงด้วย
บ่ได้ฉีดเลยปลอดสาร เหลือซ้ำนี่แหละ มีคะน้าคะน้ามีกะหล่ำ
สี่สิบบาทกะลำสามสิบกับสาม
ฮะ เป็นหนัง โอ้
กันหูกันชื่อ
นั่นว่าแต่สิให้
โอ้
โอ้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 รถไหลรถไหล
รถไหลจ้า จ้าแล้วเนาะ
ตัวไหนก่อน
โยโย่ ต้นน้ำเขาได้ก่อน
ตัวนี้สามสิบตัวนี้สามห้า
เอาตัวนี้
ต้นต้นจากไหนเอาจากนี้ก็
เอาเอา
เออสามสิบ
สามสิบสี่สิบ
เอาอีกหัวหนึ่ง จ้าเอาเอาสามห้าก็ได้ สามสิบกับสามห้า
หกห้าเป็นเจ็ด
หกห้า
สามสิบเหมือนละละละ
สิบห้า
ก็สามสิบเหมือนตัว เนาะสามสิบจังหวัดเหมือนเร็วขาย
โอ้ย
เฮ้ย
สิบบาท
ไม่มันหนัก
เหมือนเร็ว
อุ้ย
มาก
มือ
ขายสิบบาทค่อยหมดเร็วบอกลุงเร็ว
อืม มันเลือนกันแห้งปวด <laughs> เลย ปกติสี่สิบสี่หาเลย
สี่สิบเป็นบอ ไหนแล้วเข้าไปมายัดเต้น
โอ้
อ่าขอบคุณครับขอบคุณ
ก็มาจากข้างมาจากข้างเหนือ
พี่น้องที่อุดหนุนผักเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ ขอบคุณอย่างมากเลยครับ
ที่ปลานี่แล้วเขาอยู่
กะหล่ำดองเมื่อแล้ว
เมื่อกำลังรอ สี่สิบห้าบาท
ขอบคุณครับโอ้ขายผัก หน้าห่อนก็ขายดีอยู่ครับขายผัก มาขายเพิ่นว่าคือเห็ดได้เพิ่นว่า ห่อนป้านนี่ <laughs> กับปลูกปลูกแน่ละกันนี่ดูแลแน่ก็เลยเป็นหัว เป็นใส่แล้วพี่น้อง ครับขอบคุณครับ เอ้าเหลือหลายบ่เฮา
เดี๋ยวสักนี่แหละ
ไป
เออ
ไปต่อครับพี่น้อง
<laughs> หน่อยๆนิดๆหน่อยๆแต่ละบาทยูโร เอาสี่สิบบาท
สิบ
เอาพอปีแห้งเอากระลำดอก
ฮะ พริกพริกแห้งกำลังตากอยู่
ขนาดไหน
นั่นถามร้อยเท่าไหร่
ร้อยเท่าไหร่
อาจจะอร่อย
ร้อย
ร้อย
หกสิบ
ยี่ร้อยห้า
ละยี่แต่ปิดควรแล้ว
ร้อยห้า ไม่ควรนะนะ
เออ
โอ้ อร่อยหกตี
เดี๋ยวดูเบิ่งก่อน
ลูกจะถึงร้อยหกโต
อาจจะลอยหา
อร่อยห้าสิบไปเอามาโลนึงเด้อ
โอเคให้ปิดก่อนนะ
เออ
รอไปเถอะ
ให้ได้เลย
ราคาที่หลัง
โอ้ตากไว้แล้วอยู่
ให้ได้ได้
ที่ล่าอีหยังอีกเรามาต่อ
ตากไว้แล้ว
เออนั่นละจะกิน
ว่ะเอาความจะเล่นนะเออเล่นพวกเล่นนัดแรกเมื่อวาน
กีฬาอีหยังจังกีฬาทั้งผัวทั้งเมียทั้งลูกทั้งเต่าได้ไง
กีฬาอบต
เมิดเงื่อน
อ้ายมีอีหยังจะขัดจังแหน่อะแม่นี่ยายเดิน
ดาวเนี่ย นี่จังบอก
ไม่หยังไม่หยัง
เป็นหยังจะมาคนของพวกเอายายเดินเอาลูกหน่อยๆมึงไปนำ
โอ้มืออื่นนี่ละว้า
คืนกาเสียไปอยู่หานห้องหอนเสือไปเล่นต้นลูก
เป็นหยังเขาอยู่ เอาไปลงสนามเลย
เออ เออ
คือพักแม่นี่
อืม
กะลำหัวละเศร้า
ผักหน้าร้อน
กะลำนี่ผู้ใดอันนี้ก็กิน
สามสิบค่ะหัวละโลกว่า
จ้ะ
มันแน่นแห้ง
แน่นมาก
แหน่เขาบ่ได้ใส่อีหยังถ้าดังกะลำดอกเขาเอาอยู่
อืม
โอ้ย
เมาเมาเมาทับแก้ไหม
ถ้ามันไม่ดีข้างในแจ้งด้วยนะเดี๋ยวจะมาแทน
เออแจ้งด้วยหนึ่งเก้าหนึ่ง
โอ้ยหนึ่งเก้าหนึ่ง อันนี้สามสิบ
จ้า เป็นสี่สิบบาท
เออ
จ้ะเพิ่นไปเห็นไหมอู้หักกิลีเนาะเพิ่นว่า
มือนั่นคัก
ว่าเพิ่นแป้น้ำมันดำไหม
เออไม่เพิ่นมาให้ว่านี่ให้เบิ่งอยู่เบิ่งว่าพังอยู่อู้เตรียมปลูกเพิ่งกับโผล่เพิ่งยังขาแพงเวลา
เออ เออ อู้
เขาบอกแล้วออกฟ้า
กันว่า
แม่น
เออ
ประมาณสงกรานต์เนาะ
สงกรานต์พอดี
แหละ
อ่าขอบคุณครับ ลูกค้าลูกค้าถือหมอกระยาน โอ้ พักเด้อพัก
กะลัมปี้กะพักปีจีด
มีจำนวนจำกัด
ไปลองเนื้อ
กระลำดอกหมดแต่จอดมองแรกดุน
เมิดละ มดแต่แต่มองแหลกเลย
กะลำปี้หัวเท่าไหร่
สามสิบห้า
ตัวนี้สามสิบหน้าแรง
กว่า
นี่แต่โลเครื่องได้น่ะ
เวลามันมีแหนงกับบ้ามาเนี่ยเนาะแป
อุ้ย
ง
มีอยู่มึงรอเอ้า
รอ
สิบบาทแค่นั้นเลยอะ
อืม
เออก็อยากกินแหนง
มันแสบนะ
ไม่มองหมด
แบบว่า
มอง
<laughs> กินแหนงหัวกันเลยตัว
มันเสียบ
มัน
ข้าวโพด
มันเมิดแล้วข้าวโพดยังบ่ทันได้แก่
กระโพดสงกรานต์
โอกาส
ก็อาจักบาทห้าร้อยบ่ เอาสั่งไปเลยวะ
บ่เลยมึงคนจ้องไว้ก็
เออ
กลัวโลกพยานกล้องพยาน
จ้องไว้หลายเลย
เอา
คุยไปลง
เออแป้งมึงเลยบางพีแหงหลายบ่
โอ้บาท อันนี้สองหัว
ฮะ
สิบ
แม่เฒ่า
สองหัวห้าสิบ หัวหนึ่งสามสิบสองหัว
เหลือหัวเดียว
ก็ต้องซื้อให้ ก็ถึงป่ากันต้องขาดูเป็นโตได้บัดนี้
นะ
โอ้ย
ครับขอบคุณครับ มายามใดบ่อยู่งานพ่อเตือ
ไม่เห็นพ่อเสือ
เออไปอยู่หน้านะ
มาทำอะไรเขาเนื้อนี่เอออยู่หน้า
ว่า ไปอยู่แต่ทง
เอออยู่แต่ตรงเขาหัวหน่อยเฝ้า
โอ้ยันหมาเนาะ
ยันหมาขันอ้าเขาขอกไว้ใดแค่แน่
แมน
ก็นั่นออกก็นี่ออกมันก็เล่นไล่กันอยู่ตลอดมันก็เลยบ่ได้หยุดก็เถื่อ
แมน
ห้าบาท ขอบคุณค่ะ
ฮะ
พี่น้องคือพระเหตุการณ์
น้องตอนนี้เขาก็ขายเมดเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะแบบ
โอ้ขายดี
ขายดีแห้ง
กะหล่ำดอกนี่ขายดี
กะหล่ำดอกนี่แบบว่ากะหล่ำดอกนี่คือเป็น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 ผักสันนำเลยนะคะแต่ว่ากะหล่ำปีนี่ส่วนมากพวกร้านค้าเนาะเขาสิสั่งแม่นบ่แต่ว่าในบ้านเขาก็ขายได้อยู่ค่ะก็ถือก็ถือว่าเมด
แม่น แม่น ว่า ประสบความสำเร็จ
แมนขายเมดทุกอย่างค่ะ
ขายของวันแรกนาห่อนพี่น้อง
เออขายดีแห้งยอมรับว่ากะหล่ำดอกนี่คนถามหาหลายแห้ง
เดี๋ยวไปสรุปอยู่เหือนว่าเฮาสิหมานจะตั้ง
ใช่ ผักผักชีก็ขายได้เยอะ
แม่น
ผักชีก็ขายได้หลายบาทค่ะ อัน บงหนึ่งนี่รถมอไซค์เพิ่นพีเพิ่นแลนผ่านมาเพิ่นก็เอาเนาะก็บาวสวิตก็บ่ได้ทายเนาะค่ะอ่ะค่ะพี่น้องถ้าไปสรุปอยู่เฮือนค่ะว่าสิได้จักบาทเนาะค่ะ
ตังวันนี้เข้าบ้านจะได้เท่าไหร่
หมันๆ <laughs> ขายเหมือนแล้วเย้ กลับบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะพี่น้องหลังจากที่ไปขายผักมาหมู่บ้านเนาะค่ะ
เมียนลงบ่ท่านครับพี่น้องเอาสวัสดีไหมก็ได้ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดียามเช้าเด้อค่ะ
มื้อนี้เฮาสิไปออกกำลังกายอีกคือเก่า
งานอันนี้เก็บพริกค่ะไป เพิ่นขอสนับสนุนพริกแล้วก็มะเขือเทศเนาะค่ะไป
มะเขือเทศ ผักแก้ว
ตำสมให้นักกีฬาเนาะค่ะมื้อนี้พี่น้อง
อันนี้เอาผักนั่นนำไอ้
ผัก
ผักกาดขาวหน่อย
ผักแก้วก็สิได้ผักกาดขาวหน่อยเนาะค่ะไป
เมียน กะหล่ำพวกนี้
เอ้าบัดทีนี้เขาก็สิสรุปก่อนเนาะค่ะ
เมียน
ว่านี่ไปขายผักได้เจ็ดร้อยค่ะ
โอ้ว่าแต่สิได้ห้าร้อยได้เจ็ดร้อยครับพี่น้อง
เจ็ดร้อยเพราะว่ากะหล่ำปีเฮามันหนัก
เมียน
ก็ได้หลายกะหล่ำดอกก็
ปกติน่ะ
ก็หลายเติบอยู่
หัวหนึ่งเกือบห้าสิบบาทครับ
เนี่ย
แต่ว่าไปขายตามบ้านขายหัวสามหา
สามห้าสี่สิบ
เมียนมันแน่นแห้งกดบ่ลงเลยครับ
เพราะว่า ขายได้ราคานั้นเนาะค่ะพี่น้องหัวละโลละโลละโล
เมียน ขาย
กะโลละสามสิบเนาะค่ะก็อยู่นั่นราคานั่นแหละค่ะ
ขายแบบบ้านๆครับขายแบบ ผู้กินกะ พ่อกินผู้ขายกะพ่อขาย
แม่นเพราะว่าหน้านี่ทางบ้านแพงแห้งเลยค่ะผักพวกนี้ กะหล่ำดองนี่ทางบ้านโลหกสิบแต่เขาขายสามสิบเนาะค่ะ
เมียน เมียน
ขายดี
ไปเขาก็
แต่ขายซ้ำเก่าที่เคยขาย
ขอบคุณพี่น้องเด้อที่ซอยอุดหนุนผัก
แมน เพิ่น <laughs> ไปหุงหมองหนึ่ง
ย่อมเลยครับ แมนแป้น
สองหมองสามหมองแป้นจ่อย โอ้ยแต่ว่ากะหล่ำดองนี่บ่ต้องห่วงเลยหมดน้ำหมองเดี่ยวเลยเนาะบ่ได้ง่ายเลย
เมียน
เอาจักหน่อยก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งบ่าวสุวิทย์ฮดข้าวโพดนิดๆหน่อยๆเนาะค่ะกะ
นี่สีหดข้าวโพดที่ดอกก่อนครับ เพราะบ่ทันได้หดหดเว้นมือครับ
ก็สิได้ อำลาพาจากไปเช้านี้ <laughs> สิได้พอกันคลิปหน้าเนาะค่ะสิไปเฮ็ดอีหยังกะทารุ่นค่ะพี่น้อง
เมียน เดี๋ยวจะไปซ่อมเมืองแหนงหนอใหม่ก่อน แล้วก็จังคอยไปอยู่ในสนามกีฬาเนาะครับ เกือบลืม
ตัดสามหัวเนาะค่ะ
เกือบลืม
ให้ออเดอร์เพิ่น
เดี๋ยวไปขายลูกชิ้นกีฬา
ก็มีหนอนข้างล่างเลยค่ะแต่ว่าเราก็แกะออก
ปลูกบ่มีหนอนบ่แม่นผักสาวกนิกา
แม่น <laughs> ตัดจากสามหัวใหญ่ๆเนาะค่ะเพิ่นพากันจะเอาไปขายลูกชิ้นกันค่ะพี่น้องในกีฬา เลยสั่ง
หัวใหญ่ไปบ่ได้ดอก ตกใจ
อันว่าย่างหน่อยนี่นะ
งามงามพี่น้องจ้ะอันนี้หัวบักใหญ่เลย อืมตามออเดอร์ ตรงนี้ก็เก็บ ผักได้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ
ไป
ไปเมื่อค่ะพี่น้อง
กีฬา
<laughs> ค่ะพี่น้องบ่าวสุวิทย์ปกติฮดไปจังสีเนาะค่ะบ่บ่ได้บ่ได้แบบปล่อยน้ำใส่
หดจังสีแล้วหดคือฟักเนี่ย
แต่ว่าเฮาหดหลาย
หด เว้นมือครับ เว้นมือก็มึงฟักนี่ ขนาดต้นหนึ่งมีสองฟักก็ยังไง
ใหญ่คือเก่าค่ะฟักใหญ่อยู่แต่เฮาบ่ได้เลือกหักฟักออกเนาะ
เห็นดิต้นน่ะ ข้างใน แม่นบางบางต้นมันก็มีฟักเดียว
ก็แล้วแต่ค่ะบ่บ่ได้บ่ได้มีเวลาเลือกออกดอกค่ะพี่น้อง แต่ว่าขี้แหล่มันก็ขายได้อีหลีอยู่อันนั้นต้นที่มันเกิดก่อนน่ะมันเป็นฝักใหญ่หรอค่ะ ใหญ่โคโลเลย
แต่ข้าวโพดต้นนี้ใหญ่
ไปละค่ะพอกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะพอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะสวัสดีไปกับ ปลาข้าวโพดนี่แหละพี่น้อง